สรุปปัญหา MG zs นะครับ หลังจากติดแก๊ส แอล พี จี มาแล้ว หก เดือนนะปัญหาที่เจอหลักๆก็คือเบาดับนะครับ แล้วก็กระตุก ในช่วงแรกที่ติดแก๊สเนี่ย การปรับเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์อาจจะยังไม่เสถียรนะครับ เราต้องคอยเข้าไปจูนนะครับ ในช่วงแรก ที่มีการเบาดับ ตอนติดไฟแดงหรือตอนเราขับมาดีๆ แล้วก็ผ่อน เมื่อมีอาการดับเราก็ต้องตั้งสติให้ดีนะครับว่า เราจะ จอดนะครับข้างทางแล้วก็ปรับเกียร์มาในโหมด N นะครับ แล้วค่อยสตาร์ทใหม่นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ก็ในช่วงแรกก็ เกิดปัญหา ลักษณะอย่างนี้นะครับ ในช่วงติดมาแรกๆนะครับ ช่างแนะนำให้เติมน้ำมันนะครับ ที่มีค่าออกเทนสูงๆ เช่นโซฮอล์เก้าสิบห้า ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อให้ เครื่องได้บันทึกค่า การใช้งาน เชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพสูงเอาไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยมาปรับจูนแก๊สนะครับ จนได้ที่นะครับ ที่ผ่านมาก็เข้าไปปรับจูนแก๊สนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งจนได้ความเสถียรนะครับ การขับขี่ก็เป็นปกติดีเบาไม่ดับ ในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองก็ถือว่า เป็นที่พอใจนะครับ ประหยัดได้เยอะเลยนะครับ จากเดิมที่ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ประหยัดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็อยู่ที่กิโลละหนึ่งบาทนะครับ ก็ตามราคาแก๊สนะครับที่ หน้าร้านปัจจุบัน ต่างจังหวัดก็อาจจะแพงหน่อยนะครับ สิบห้า บาทกว่า สิบหก บาทนะครับ ต่อต่อลิตรนะครับ แต่ถ้าในกรุงเทพก็ สิบสี่ บาทกว่า แล้วแต่แล้วแต่ปั๊มนะครับ ในส่วนของเครื่องกระตุกนะครับ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากหัวเทียนนะครับ ต้องคอยเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ถ้ามีอาการกระตุกนะครับ ในช่วงที่ เร่งเครื่องนะครับ มีการกระตุกเป็นระยะนะครับ เหมือนสะอึกลักษณะนั้นนะครับ ก็เปลี่ยนหัวเทียนจะขี่ได้ราบรื่นปกตินะครับ โดยภาพรวมนะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ กับการเลือก พลังงานทดแทนนะครับ ใช้สองระบบโดยใช้แก๊ส แอล พี จี แล้วก็น้ำมันนะครับ ในอนาคตมีพลังงานทางเลือก เช่นรถไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ยังมีการพัฒนากัน ยังไม่หยุดนะครับ ก็ ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับว่า พลังงานของโลกจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะครับ แล้วก็รถยนต์ในประเทศไทย จะใช้ พลังงานไหนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะครับว่า เราจะเลือกใช้พลังงานไหนที่เหมาะกับสภาพ ของ ตัวเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่ใช้รถ ในการ ทำมาหากินในชีวิตประจำวันนะครับ ก็อันไหนประหยัดได้ก็ต้อง เลือกทางที่ประหยัดแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุด นะครับ ขอบคุณครับ